ครับชมกันต่อครับ อันนี้เป็นรถของเสี่ยวุฒินะครับ เสี่ยวุฒิครับ เอามาเปลี่ยนจากถุงลมนะครับ เป็นแหนบนะครับ นี่ อันนี้เป็นหางครับ ยุ้ยงามครับงามเนี่ย งามจนว่าสิบ่กล้าแก้รถพุ่นตอนนี้พี่น้อง เป็นรถขนย้ายนะครับ รถแบ็คโฮรถเกี่ยวข้าวนะครับ ดูภายในสวยมากนะครับตอนนี้ นี่ครับพี่น้องเบิ้งรถร่องรอยของการใช้งานครับ นี่ไม่ใช่ของเปลี่ยนใหม่นะ ของมากับรถนะครับเนี่ย สวยงามสวยงาม งามครับงาม เกียร์ธรรมดา หรือว่าใช่ไหม เปลี่ยนจากถุงลมครับเป็นถุงแหนบครับ ตอนนี้น่าจะรอแท่นเพลาโบกี้อยู่มั้งเนี่ย ของซูเปอร์ยาวจะเปลี่ยนไหมนะครับ ก็จะเปลี่ยนอยู่ครับ ใช้ให้มันพังก่อน เดี๋ยวเราใช้ถุงลมให้มันพังก่อนครับพี่น้องยังค่อยสิมาเปลี่ยนมัน เวลาเปลี่ยนก็นี่นะครับ เอากระบะออกนะครับ เอากระบะออก ออกจากอู่ชายใหญ่ครับมาที่นี่นะครับ เงียบเงียบคันนี้ถอดลงยังไงวะ สะพานสองพับ สร้างงี้ใส่หนอสร้างงี้ ห่อหมดเลยวะ เอา เลดห่อหมดเลยนะครับเนี่ย ชายใหญ่แกทำได้ดีมากเลย งามคักโพด งามคักหลายกับบ่กล้าแก้รถพี่น้อง เฮ้ยนี่ไงแหนบมาแล้วเนี่ย ต้องเอาอะไรออกบ้าง ชุดนี้เอาออกหมดเลยครับเนี่ย ชุดนี้เอาออกหมดเลย เหลือไว้แต่ ชุดยึดพวกนี้น่าจะใช้ตัวเดิมนะครับยึด รถพ่วงก็เข้ามาทำเยอะครับ อู่ช่างพุทธ ตรงนี้ มีสนิมทุกคันครับ ตรงนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรรถญี่ปุ่นมาทุกคันเลย เนี่ยตรงนี้ บางคันก็เยอะบางคันก็น้อยครับ แต่ถามว่าขาดไหมไม่ขาดหรอกครับ ไม่ขาดง่ายๆนะครับ เพราะว่าหนา เป็น2ชั้นนะครับ เป็น2ชั้น ตอนที่เราไปดูที่อู่ชายใหญ่นะครับ มันเป็น สีดำๆเนาะคันนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันคันเดียวกันไหมนะ นี่น่าจะคันเดียวกันแหละครับนี่ทำสีใหม่ ที่อู่ชายใหญ่นะครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ พาแวะมาดูครับ คืบหน้าไป ตอนนี้เหลือแท่นเพลาโบกี้นะครับใส่เข้าไปก็น่าจะใกล้จะจบแล้วครับ น่าจะเกือบจบ น่าจะเหลือเก็บนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเสร็จนะครับคันนี้